สวัสดีค่ะคุณแอมวันนี้อายนะคะเข้ามาถึงคลินิกนะคะสวยงามดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนี่แหละค่ะจุดประสงค์จะเข้ามาสอบถามคุณแอมค่ะว่าคลินิกคนเข้ามาเยอะแบบนี้ค่ะมีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดฆ่าเชื้อในยุคที่แบบว่าคน worry เรื่องความสะอาดมากๆแบบนี้ค่ะอยากให้คุณแอมเนี่ยช่วยแนะนำอายหน่อยค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่โรงพยาบาลหรือว่าที่คลินิกนะคะที่ที่มีคนเข้าออกเยอะๆโดยที่อาจจะมีคนที่เราไม่รู้จักหรือคนที่เราไม่รู้ว่าเขาไปสัมผัสอะไรมาบ้างเนี่ยความสะอาดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่มันสามารถจะมีพวกเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสที่ทำให้ก่อโรคเนี่ยติดมาได้ซึ่งเราไม่สามารถทำความสะอาดได้ด้วยวิธีธรรมดาด้วยค่ะก็ต้องใช้วิธีพิเศษในการทำความสะอาดเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อืมแล้วอย่างอายแบบเนี้ยค่ะเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะอายก็เลยจะค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องของว่าลูกจะไปสัมผัสอะไรวิอย่างเงี้ยค่ะคุณแอมเราสามารถที่จะมีทางอื่นที่เราจะหลีกเลี่ยงสารเคมีได้บ้างไหมคะ
มีค่ะ คือนอกจากการใช้สารเคมีในการทำความสะอาดหรือว่าการฆ่าเชื้อแล้วเนี่ย ในทางการแพทย์เราก็มีการใช้แสง UV-C เนี่ยมาช่วยในการทำความสะอาด
อืม ค่ะ
หรือว่าลดการติดเชื้อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแสง UV-C เนี่ยก็เป็นอยู่ในแสง ยู วี ก็คือ Ultraviolet ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ค่ะ
มีความยาวคลื่นตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ นาโนเมตรค่ะ แสงยู
อืม
วี ก็จะแบ่งเป็น ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี นะคะจากการวิจัยเนี่ยเขาพบว่าตัว
อาอันนี้เคยได้ยิน
UV-C เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อแล้วก็ยับยั้งเชื้อโรคได้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแสง UV-C จากหลอด UV-C เนี่ยสามารถทำได้ถึง สองร้อยห้าสิบสี่ นาโนเมตร ดังนั้นก็จะมีความสามารถในการฆ่าหรือว่ายับยั้งเชื้อโรคได้ดีเลยค่ะซึ่งในวงการแพทย์นะคะก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าตัวแสง UV-C เนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อโรคได้ดีไม่ว่าจะเป็นตัวแบคทีเรียไวรัสรวมไปถึงไวรัสที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะซึ่งกลไกการทำงานของ UV-C เนี่ยเขาจะสามารถทำลาย ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตชนิดเล็กๆได้ค่ะทำให้สามารถยับยั้งการเติบโตการแพร่พันธุ์ของเชื้อไวรัสแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ดีค่ะซึ่งตัว UV-C เนี่ยค่ะมีการนำมาใช้ในวงการแพทย์อย่างปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพมานานการเลือกใช้เครื่อง UV-C นะคะก็ควรจะเลือกที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นได้รับการทดสอบแล้วก็รับรองจากสคบแล้วแล้วที่สำคัญนะคะต้องเช็คด้วยค่ะว่าไม่ผลิตโอโซนซึ่งสามารถทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็เป็นสารพิษได้ถ้าเกิดเราสูดดมเป็นระยะเวลานานค่ะ
และยิ่งในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่เราก็ยังจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตตามปกตินะคะ คุณแอมก็มีความกังวลไม่น้อยเลยในเรื่องของว่าเชื้อโรคอะไรต่างๆ ก็กลัวว่าจะมาถึงลูกจะมาถึงผู้สูงอายุภายในบ้านน่ะนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ คุณแอมมีวิธีหรือว่ามีทริคอะไรที่จะดูแลเรื่องตรงนี้ได้ไหมคะ
ซึ่งส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่คลินิกหรือว่าที่โรงพยาบาล ซึ่งมันมีคนเข้าออกเยอะมีโอกาสที่จะติดเชื้อมีเชื้อปนเปื้อนมาจากสิ่งของต่างๆ หรือว่าผิวสัมผัสได้ง่าย ส่วนตัวก็ใช้เป็น ยู วี ซี Lamp ค่ะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็ง่ายมากแค่กดเปิดแล้วก็ทิ้งไว้ตามระยะเวลาที่เขากำหนด ก็จะสามารถฆ่าเชื้อตามผิวสัมผัสได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ซึ่งตัวที่ใช้เนี่ยค่ะเขาก็มีการทดสอบกับมหาวิทยาลัยที่บอสตันว่าสามารถฆ่าเชื้อที่เป็นต้นเหตุของโควิด สิบเก้า ได้ผลดีค่ะ
โอ้โฮ คุณแอมคะ ถ้าแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์ชีวิตมนุษย์แม่มากๆเลยนะคะ เพราะไอก็ต้องห่วงลูกเนาะ แล้วก็ห่วงสมาชิกในบ้านด้วย อย่างเวลาออกไปข้างนอก ไอก็สามารถที่จะนำกุญแจรถ กระเป๋าสตางค์ ลิปสติก กุญแจบ้าน สามารถที่จะใส่เข้าไปในกล่องยับยั้งเชื้อโรคกล่องนี้ได้เลย แล้วก็กดแค่ปุ่มเท่านั้นเองนะคะ และยังสามารถใช้อบขวดนม ใช้อบจุกหลอกได้อีกด้วยนะคะ ไอถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ที่สำคัญเนี่ยพอไปดูมาเมื่อกี้ปุ๊บ มีโหมดเป่าแห้ง แล้วก็ยับยั้งแบคทีเรียทีเดียวเลย แป๊บเดียวเสร็จเลย ก็ถือว่าอุ่นใจแล้วก็ตอบโจทย์มนุษย์แม่อย่างอายมากๆค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะว่าการเลือกใช้ ยู วี ซี เนี่ยก็เลือกตัวที่มีประสิทธิภาพมีความปลอดภัย แล้วก็ได้รับการทดสอบแล้วว่าใช้งานได้จริงได้ผลดีจริงด้วยค่ะ
อืม อย่างนี้นะคะ ต้องมีติดบ้านไว้แล้วล่ะค่ะ